วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้ สลิงคู่นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ บ่วง คล้องไว้นี่ก่อนนะครับ คล้องจับอย่างนี้ครับ อันนี้ปั๊บ รูดนะครับ จับมารูด นี่นะครับ จัดหน่อยก็ได้ครับ ให้หัวสลิง อยู่ตามหัวน็อต ปล่อยอันนี้ยังไม่ได้ล็อกนะครับ น็อตอะให้มันรูดได้ครับ ต้องฝึกหน่อยนะครับ สปริง2 มิลครับ สปริงสแตนเลส แล้วก็บิดตัวล็อกตัวนี้ครับ สลิง4 มิล นี่ครับ วางก็ให้ตรงบากเหมือนเดิมครับ เทสให้นะครับ ล็อกแน่นครับ แน่นตึ๊บนะ ขอบคุณครับผม